สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้ช่องนัว หนึ่งหกแปด Amulet นะครับ อ่าก็จะมีนะครับ วัตถุมงคลแนวเครื่องรางของขลังนะครับ ที่ร้อนแรงที่สุดแห่งยุคนะครับ นั่นก็คือมีดหมอหลวงพ่อพัฒน์ ปุญญกาโม วัดห้วยด้วน จังหวัดนครสวรรค์นะครับผม นะครับวันนี้เราก็มีมีดเยอะแยะเลยนะครับผม แล้วก็วัตถุมงคลของท่านมาแนะนำนะครับ นะครับ เริ่มจากนะครับนี่เลยนะครับ อันนี้มีดเก้านิ้วนะครับ ซึ่งเมื่อก่อนเคยเปิดไว้นะครับ หมื่นกว่าบาทนะครับ โปรโมชั่นปีนี้นะครับไอโปรโมชั่นเดือนนี้นะครับ ก่อนถึงสิ้นเดือนนะครับ ก็คือ เก้าพันหนึ่ง ตอนนี้โอนมา มัดจำเรียบร้อยแล้วครับ รอเจ้าของ ครับโอนส่วนที่เหลือก็จะส่งแล้วครับผม อ่าก็คือมีเจ้าของแล้วนะครับ เก้านิ้ว ปีหกหนึ่งนะครับผม พร้อมรอยจานสวยงามมากนะครับ อันนี้รอโอนส่วนที่เหลือนะครับ ส่วนนี้ วันนี้ครับจะแนะนำนี่เลยนะครับ มีดขนาดห้านิ้วนะครับออกปีหกสามนะครับ ลายเสมาครึ่งใบนะครับ ฟังไม่ผิดนะครับลายเสมาครึ่งใบนะครับ นี่คือลายที่หายากที่สุดอีกลายหนึ่งนะครับ ซึ่งปกติเราก็จะเจอน่องสิง หน้าเกี้ยว กงจักรนารายณ์นะครับ ส่วนลายเสมาครึ่งใบกับเสมาเต็มใบนี่เป็นลายที่หายากนะครับและนี่ก็คือเสมาครึ่งใบนะครับ ส่วนเสมาเต็มใบนี่ผมยังไม่ได้มานะครับ ถ้าได้มาแล้วผมจะเอามาถ่ายคลิปให้ดูนะครับ แล้วยิ่งมาเป็นไม้ขนุนตายพายอย่างนี้นะครับยิ่งหายากนะครับผม นะครับเปิดกันอยู่ที่นะครับ สามพันห้าร้อย ถึง สี่พัน นะครับแต่ ผมเปิดราคาอยู่ที่ สามพันสามร้อย บาทพร้อมส่งนะครับผม ใครที่มองหาอยู่นะครับ เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า ห้า หก หนึ่ง แปด นะครับแอดไลน์มาคุยกันนะครับ ทักไลน์ทิ้งไว้เดี๋ยวผมมารับเพื่อนนะครับว่าผมมีงานประจำอยู่นะครับบางทีโทรมาผมรับไม่ได้ นะครับหรือแอดไลน์มาแล้วผมยังไม่ได้รับนะครับ ก็รอแป๊บนึงนะครับเพราะว่าผมก็มีงานประจำทำอยู่นะครับ ต่อไปก็คือมีดคัจสีนะครับนี่ครับมีดที่ฮอตฮิตที่สุดนะครับ ชนวนมวลสารสุดๆเลยนะครับ เป็นมีดวาระนะครับอายุวัฒนมงคลหลวงพ่อครบเก้าสิบเก้าปีนะครับ จำนวนมวลสารแม้แต่ใบมีดนี่ล้วนแต่เป็นของดีทั้งสิ้นนะครับจำนวนการสร้างนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเล่มนะครับไม้คูณตายพลายนะครับ สวยงามมากนะครับหมายเลขหนึ่งหกศูนย์นะครับยังไม่มีเจ้าของนะ นะครับเปิดราคาอยู่ที่ สี่พันหนึ่งร้อย บาทครับผม นะครับใครที่มองหาอยู่นะครับอตอนนี้ราคาไปอยู่ สี่พันห้าร้อย ห้าพัน แล้วนะครับบางคนเปิดไป ห้าพัน แล้ว นะครับ แอดมินเปิดไว้ที่ สี่พันหนึ่งร้อย บาทพร้อมส่งนะครับผม ส่วนนี้เลยนะครับ มีด วัดนะครับ ออกปีหกสามนะครับขนาด เจ็ดนิ้วนะครับผม นี่ครับเจ็ดนิ้วคือว่าถือว่าเป็นของหายากนะ อ่ายิ่งใหญ่ยิ่งแพงยิ่งใหญ่ยิ่งหายากนะครับ ตอกสองโค้ดนะครับผม นะครับ ด้ามและฝักทำจากไม้มะค่านะครับ เปิดราคาอยู่ที่นะครับ ห้าพัน ถ้วนนะครับ อ่าแบ่งไปเลยนะครับ ห้าพัน ถ้วนนะครับ เอาแค่สิ้นเดือนนี้นะครับผมนะครับถ้ายังอยู่ ก็จะ อ่าราคาก็จะขยับขึ้นไปนะครับแต่ให้เฉพาะเดือนนี้นะครับ ห้าพัน ซื้อที่ไหนไม่ได้นะครับเขาขายกันนิ้วละพันนะครับและยิ่งเป็นสองโค้ดอย่างนี้นะครับ ต่อไปก็เจ็ดนิ้วเหมือนกันนะครับปีหกสามนะครับแต่พิเศษสามโค้ดนะครับเล่มนี้ยังอยู่นะครับเคยเปิดราคาไว้ แรงมากนะครับ ขายกันนิ้วละพันเลยนะครับ เฉพาะคลิปนี้นะครับถึงแค่สิ้นเดือนนะครับ หกพัน บาทถ้วนนะครับใครที่มองหาอยู่นะครับ หกพัน บาทถ้วนนะครับ สามโค้ดนะครับผม ด้านละฝักทำจากไม้มะค่านะครับสวยสมบูรณ์ทั้งสองเล่มนะครับ เจ็ดนิ้วถือว่าเป็นของหายากนะครับ ส่วนนี้คือวัตถุมงคลของหลวงพ่อนะครับ สิงห์มหาอำนาจนะครับรุ่นแรกสามกษัตริย์นะครับ อันนี้เลยนะครับเหรียญ รุ่นสร้างหอฉันนะครับเป็นที่โปรดปรานของนักสะสมนะครับผมใครที่หามีดหอฉันไม่ได้นะครับใช้เหรียญแทนนะครับประสบการณ์เยอะแยะนะครับ ก็เปิดกันอยู่ที่ สามพัน กว่าบาทนะครับแอดมินเปิดอยู่ที่ สองพันแปดร้อย บาทนะครับ ขอค่าส่งห้าสิบแล้วกันนะครับ สองพันแปดร้อยห้าสิบ บาทนะครับพร้อมส่งนะครับผิวไฟแดงๆนะครับผม นี่เลยนะครับ ผิวไฟแดงๆเลยนะครับ สวยงามมากครับกล่องเดิมนะครับผม อันนี้สิงห์มหาอำนาจรุ่นแรกนะครับออกปีห้าเก้าครับปลุกเสกพร้อมกับเจริญพรรุ่นแรกนะครับผม ห้าร้อยบาทพร้อมส่งนะครับใครที่มองหาอยู่ยังสวยอยู่เลยนะครับผิวไฟ นะครับส่วนนี้ก็สีผึ้งนะครับที่หลวงปู่ นะครับกวนเองนะครับมีทั้งตลับสี ทองแล้วก็ รมดำนะครับผม ใครที่มองหาอยู่นะครับ หกร้อยบาทพร้อมส่งนะครับผม หกร้อยบาทพร้อมส่งนะครับส่วนนี้เลยครับตะกรุดเสาห้านะครับ ตะกรุดหนังกองเพนนะครับเสาห้านะครับ รุ่นสองนะครับปลุกเสกนานนะครับ ในบรรดาวัตถุมงคลเสาห้าของปีหกสามนี่ตะกรุดนี่ทำเสร็จก่อนและปลุกเสกนานที่สุดนะครับผม น่าใช้มากนะครับ แปดร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งนะครับผมซองเดิมหายนะ นะครับเหลือแค่นี้นะครับก็ไม่เป็นไรนะครับน่าไปใช้ครับแปดร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งนะครับผม ตัวนี้ก็เป็นเหล็กน้ำพี มีเจ้าของแล้วนะครับจองแล้วนะครับนี่ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ายังไง <laughs> นะครับถ้าหลุดจองเมื่อไหร่ครับเจอกันนะครับมีแค่สี่สิบเล่มในโลกนะครับ นี่ครับ ยังอยู่นะครับผ่านมือผมเล่มนี้เป็นเล่มที่เจ็ดนะ หายากมากนะครับลูกค้าต้องการเยอะมากนะครับเดี๋ยวถ้าหลุดจากคนนี้ก็จะมีคิวต่อไปแน่นอนหรือใครทักมาก่อนนะครับ ผมอยากจะแจ้งก็คือนะครับใครที่สนใจวัตถุมงคลแล้วโทรมาคุยกับผมนะครับ อย่าจองปากเปล่านะครับอย่าจองปากเปล่านะครับให้โอนมัดจำมาก่อนนะครับ คือไม่ต้องกลัวนะครับผมส่งของให้แน่นอน นะครับลูกค้าที่โอนมาครบนะครับส่งของให้แน่นอนไม่ต้องกลัวนะครับผมอันนี้เกศาชานหมาก แล้วก็จีวรนะครับหลวงพ่อนะครับ คือหลายๆคนนะครับจองแล้วส่งที่อยู่ให้แล้วนะครับสุดท้ายก็ไม่โอนนะครับผมมันเสียโอกาสนะครับคนอื่นนะครับ แล้วทำให้คนอื่นเขาแบบ เสียโอกาสไปด้วยนะครับ ดังนั้นนะครับใครที่จองนะผมรับจองทุกคนนะครับแต่ถ้าเกิดใครโอนมามัดจำผม ให้คนนั้นเลยนะครับ โอนส่วนที่เหลือครบเมื่อไหร่นะครับ อ่าส่วนที่เหลือนี่ผมให้เครดิตเต็มที่สิบห้าวันนะครับ นะครับส่วนที่เหลือนะครับ ไม่เกินสิบห้าวันนะครับโอนส่วนที่เหลือมานะครับ แล้วผมก็ส่งของนะครับไม่ต้องกลัวนะครับผมยังอยู่อีกนานนะครับยัง ยังให้บริการ เพื่อนๆอีกนานนะครับเกี่ยวกับการหามีดนี่มีดเล่มไหนไม่มี นะครับผมสามารถหาให้ได้นะครับ ขอแค่มีตังค์นะครับแค่นั้นแหละนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับไว้ใจกันนะครับโอนมา ผมส่งของนะครับไม่ต้องกลัวนะครับคุณได้ของแท้แน่นอนครับรับประกันแท้ตลอดชีพนะครับผม นะครับส่วนมีดเล่มไหนที่เอาไปแล้วมันหลวมๆคลอนๆนี่ผมบอกนะครับแจ้งเป็นถือว่าเป็นมารยาทในการเช่าหามีดนะครับ ก็คือเขาไม่ถือว่าเป็นตำหนินะนะครับสำหรับมีดที่แบบบางบางทีนะครับ วางดิ่งลงนี่หลุดเลยอันนี้เขาไม่ถือว่าเป็นตำหนินะครับเพราะว่ามันเป็น handmade นะครับ ทุกเล่มนะครับไม่ไม่เหมือนกันนะครับและอีกอย่างนะครับ ของพวกนี้นะครับเป็นวัตถุมงคลอ่ะไม่มีใครเขาไปชักเข้าชักออกจนมันหลวมนะครับ มันมาตั้งแต่เดิมอยู่แบบนั้นนะครับส่วนใครที่ได้แบบฟิตๆพอดีพอดีก็อันนั้นก็โชคดีไปนะครับ แต่เล่มไม่เหมือนกันนะครับ อ่าควรจะดูที่ว่ามันเก๊มันแท้ไหมแล้วก็ดูที่ว่า อ่าปลายมีดมันตกมันบิ่นไหมมันคดมันงอไหม อ่าแล้วตำหนิตามฝักแหนมันหลุดไหมอะไรไหมตรงนี้มากกว่านะครับ อ่าท่านใดที่เอาไปแล้วมันหลวมมันแน่นเกินไปก็บ่นหลวมเกินไปก็ทักมาผมบอกเลยครับว่า มันไม่เกี่ยวนะครับ มันเป็นงาน handmade นะครับมันไม่เหมือนกันทุกเล่มและไม่มีใครเอาไปใช้ ชักเข้าชักออกจนมันหลวมนะครับก็คือมันหลวมตั้งแต่เริ่มแล้วนะครับ อย่างพวกผมนะครับเวลาซื้อขายกันอ่ะผมจะดูแค่รูปแล้วผมก็จะ โอนเงินเลยครับซื้อมาครับผมไม่สนใจหรอกว่ามันจะเป็นยังไง นะครับขอให้นะครับสภาพโดยรวมนะครับอย่างที่บอกนะครับแหนไม่หลุด ปลายมีดไม่คด นะครับทุกอย่างสมบูรณ์สวยเหมือนในรูปนะครับผมซื้อนะครับ ไอ้ส่วนหลวมไม่หลวมนี่ ผมไม่งอแงแน่นอนนะครับผมซื้อนะครับเพราะว่า มัน เป็นงาน handmade นะครับต้องเข้าใจนะครับ ส่วนลูกค้าท่านใดที่เอาไปแล้วนะครับฟังคลิปนี้แล้วก็ขอให้สบายใจนะครับว่า อ่ามันเป็นเรื่องปกตินะครับอีกอย่างหนึ่งครับโดยเฉพาะเล่มใหญ่ๆอย่างห้านิ้วเนี่ย คุณก็ไม่สามารถพกไปไหนได้อยู่แล้วเพราะตำรวจจะถือว่าเป็นอาวุธนะแต่ถ้าเป็นอ่า สองจุดห้า อย่างเงี้ยยังพอคุยกันได้นะครับ แต่ถ้าเป็นห้านิ้วขึ้นไปนี่มันถือเป็นอาวุธนะ นะครับโดนจับโดนยึดแน่นอนนะครับเสียดายของนะครับดังนั้น ก็ควรจะเอาไว้บูชาที่บ้านหรือเหน็บไว้ที่รถนะครับติดไว้ที่รถนะครับเวลาเดินทางนะครับ ดังนั้นไอ้หลวมไม่หลวมมันก็ไม่เกี่ยวแล้วแหละเพราะว่าเราไม่ได้เอาไปทำอะไรนะครับไม่ได้พก นะครับขอให้เข้าใจตามนี้นะครับทุกๆคนนะครับ ขอให้ศึกษาร่วมกันนะนะครับใครมีอะไรนะครับอยากได้อะไรนะครับทักมาได้นะครับผม ขอคนพร้อมจริงๆนะครับอย่างน้อยๆเนี่ย ไม่มีเงินซื้อ งวดเดียวก็มัดจำไว้นะครับภายในสิบห้าวันเคลียร์ยอดที่เหลือให้หมดผมส่งของให้นะครับผม แต่อย่าจองปากเปล่านะครับเพราะว่าเสียโอกาสมาหลายเที่ยวแล้วนะครับ แล้วบางคนผมขายไปก็มาต่อว่าผมว่าเอาขายได้ยังไงเอาก็คุณจองปากเปล่านะครับ คือทุกเล่มมีทุนหมดเลยนะครับ บางเล่มผมขายเท่าทุน บางเล่มผมได้กำไร สองสามร้อยนะครับแล้วต้องมาแบกภาระทุนทั้งหมดนะครับไม่ไหวครับผม นะครับให้เข้าใจตามนี้นะครับผม รับประกันแท้ทุกเล่มนะครับตลอดชีวิตไม่ต้องกลัวนะครับ โอนเงินมาได้ของแน่นอนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนัวหนึ่งหกแปด Amulet นะครับเดี๋ยวจะนำเสนอมีด นะครับต่อๆไปนะครับเดี๋ยวมีรุ่นใหม่ๆเข้ามานะครับผมจะนำเสนอนะครับอย่าลืมนะครับนี่ครับเสมาครึ่งใบนะครับหรือว่าเสมาเต็มใบ เสมาเต็มใบนี่เรียกอย่างหนึ่งว่าเสมาใบโพนะครับ หายากนะครับถ้าเจอสองลายนี้ก็อย่าลืมเก็บนะครับผม หรือใครยังไม่มีนะครับเล่มนี้นะครับ สามพันสามร้อย นะครับปกติก็ขายกัน เกือบ สี่พัน นะครับ นะครับ คลิปนี้ขอจบการนำเสนอไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ